คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writer ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ฟังครับรายการของเราเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงเทปนี้อย่างที่ท่านเห็นในปกรายการก็คือเทปที่ สองร้อยสี่สิบ และอย่างที่เราทราบกันครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้พูดคุยกับนักเขียนนักแปล และก็หลายๆคนที่มีส่วนในวงการการเขียนนะครับ วันนี้ครับเราเดินทางมาถึงจุดที่เราต้องบอกคุณผู้ฟังว่าเป็นจุดสิ้นสุด ผมไม่อยากเรียกอย่างนั้นนะครับ แต่ว่านี่คือเราเดินทางมาถึงเป้าหมายปลายทางของเราในเทปที่ สองร้อยสี่สิบ ครับ เราเริ่มต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับอาจารย์สกุล บุณยทัตนะครับ ซึ่งเป็นนายกสมาคม และวันนี้ครับเราก็จะไปพูดคุยกับอาจารย์สกุลอีกครั้งหนึ่งในฐานะนายกสมาคม ซึ่งเป็นผู้ริเริ่มรายการ Shine A Light podcast ขึ้นมานะครับ ว่า สองร้อย กว่าเทปที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อะไรบ้าง สมาคมได้อะไรบ้าง ผู้ฟังได้อะไรบ้าง สังคมได้อะไรบ้าง และถ้าในโอกาสต่อไปนะครับ เรามีโอกาสได้ทำ Shine A Light podcast ในซีซั่นสอง เรียกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่าซีซั่นสองของ Shine A Light podcast จะมีหน้าตาหรือทิศทางเป็นยังไง ตอนนี้คุยกับอาจารย์สกุล ซึ่งเป็นการนั่งพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ต้นครับสวัสดีครับก็เป็น เป็นความน่ายินดีสำหรับสำหรับโครงการของเรานะครับเริ่มต้นเมื่อเดือนมิถุนายนปีหกสี่ที่เราเราก็คิดกันว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้มันเป็นเป็นประโยชน์ ต่อ ต่อวงวรรณกรรม วงวรรณกรรมไทยนะครับซึ่งซึ่งแน่นอนที่สุดครับวงวรรณกรรมมันจะเกิดขึ้นได้ ก็ด้วย ศักยภาพของนักเขียน
ครับ
ด้วยพลังของนักเขียนที่จะจะรวมความคิดรวมศักยภาพรวมความสามารถของตนเองออกมาแสดงให้เห็นนะครับ
ครับ
เราก็เลยว่าเราจะต้องสร้าง ประเด็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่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 มันมัน มันสามารถจะทำให้วงการของเรานั้นตื่นตัวมีพลังนะครับผมก็เลยนึกถึงคำว่า
ครับ
แสงส่องวรรณกรรม
ครับ
มันมันหมายถึงว่านักเขียนแต่ละคนเนี่ยมันเป็น เป็นเหมือนเอ่อรากฐานอะไรบางอย่างที่จะส่องแสงให้กับ ส่องแสงทางความคิดส่องแสงทางความรู้นะครับส่องแสงทางทัศนคติอะไรหลายๆอย่างให้กับให้กับผู้อ่านให้กับผู้ที่เรียนรู้และแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยอ่านหนังสือไม่ชอบหนังสือเลยแต่ได้ฟังสิ่งเหล่านี้สิ่งที่เป็นความคิดของผู้บรรดาท่านนักเขียนทั้งหลายเนี่ยก็จะได้ได้ประจักษ์อะไรบางอย่างว่า
ครับ ใช่
ชีวิตมันมีความหมายอะไรนักเขียนสร้างสร้างความหมายให้แก่ชีวิตนะครับและสร้างชีวิตให้เป็นความหมายเสมอ เอ่อเมื่อผมมาทำงานที่นี่ผมนึกถึงคำของท่านอุทธรพลกุลนี่แหละครับพลกุลซึ่งเป็น
ครับ
นายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยคนแรกนะครับ
คนแรกครับ
ท่านบอกว่าสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยนั้นต้องมีภารกิจ ในการช่วยส่งเสริมให้นักเขียนได้สร้างได้สร้างสรรค์ผลงานส่วนตน และช่วยยกย่องเชิดชูงานเหล่านั้นให้ประจักษ์
ครับ
อันนี้เรื่องสำคัญมากนะครับถ้าเราถ้าเรามองข้ามไปมันไม่ได้เลยแต่เราจะทำอย่างนี้ให้ได้ยังไงเนี่ยต้องต้องต้องเป็นเรื่องที่สำคัญประจักษ์แก่อะไรครับประจักษ์แก่สาธารณชนทั้งในสังคมไทยและในสังคมโลก ผมตรงนี้คิดว่าแนวคิดของนักเขียนแต่ละคนในประเทศของเราเราไม่แบ่งนะครับว่านักเขียนนี่เป็นนักเขียนกลุ่มเพื่อชีวิตนักเขียนเขียนเพื่อสังคมนักเขียนโรแมนติกนักเขียนพาฝันนักเขียน
ครับ
นักเขียนที่อยู่ในกระแสทั้งหมด
ครับ
เราสามารถนำมาร่วมกันซึ่งผมได้อาจารย์ต้นชัยจักรเนี่ยมาเป็นผู้ดำเนินรายการแต่เราก็รู้ว่าโหนักเขียนแต่ละคนในฐานะมนุษย์เนี่ย
ใช่ ครับ
มีทัศนคติมีมีมีเจตจำนงของของตนเองโดยเฉพาะเพราะนั้นหนังสือแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเล่มแต่ละเล่มที่มันออกมาในในชีวิตของของนักเขียนแต่ละคนเนี่ยมันจึงมีความหมายครับมันจึงมีความหมายยิ่งใหญ่มากในตัวตนของเขาบางทีเรามองว่างานนี้เป็นงานพาฝันธรรมดางานนี้เป็นงานที่เกี่ยวกับเพศสมัยใหม่
ครับ
แอล จี บี ที อะไรต่างๆแต่ทั้งหมดล้วนมีความหมายครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีพลังอยู่ในนั้น เอ่อเมื่อไม่นานเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับเขาเขาเขาได้มีการวิพากษ์กันในลักษณะหนึ่งว่าตั้งแต่ศตวรรษที่
ครับ
ยี่สิบ เริ่มต้นมางานเขียนจะเริ่มเข้าหาความเป็นจริง realistic
ครับ
ต้องเน้นความเป็นจริงต้องมีเหตุผลความเป็นจริง แต่ปรากฏว่าถึงวันนี้นะครับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดนี่งานแบบพาฝันแบบดั้งเดิมศตวรรษที่
ใช่
สิบแปด สิบเก้า เออกลับได้รับความนิยมอีกแล้วมันก็หมายถึงว่าเฮ้ยไอไอความเป็นวันเหตุเป็นผลที่จริงแล้วเนี่ยก็ก็ต้องมาถูกถูกชั่งตวงวัดใหม่ถูกประเมินใหม่แล้วเขาก็บอกว่าเหตุผลที่มันสำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์ในการจะรับรู้งานเขียนก็คือเหตุผลทางความรู้สึก
ใช่ครับ ใช่ ครับ
เหตุผลทางความรู้สึก เออเราก็บอกว่าความรู้สึกมีมีเหตุผลด้วยเลยก็บอกมันต้องมีเรารู้สึกอะไรขึ้นมามันต้องมีมีฐานรองรับตรงนั้นใช่ไหมครับฐานรองรับตรงนั้น
อืม ใช่ ครับ
ผมคิดว่าสองร้อยสี่สิบเทปที่เราทำมันไปทั้งหมดเนี่ยมันได้มันได้แสดงให้เห็นถึงชีวิตแต่ละชีวิต ชีวิตของชีวิตของบรรดานักเขียนทั้งหมดนะครับนักเขียนไม่ได้สร้างขึ้นมาโดยโดยภาวะที่มันมันแห้งแล้งแห้งเหี่ยวไม่มีเป้าหมายเองแต่จริงๆแล้วเมื่อเราพูดถึงไลฟ์ขึ้นมางานเขียนต้องต้องเขียนถึงชีวิตครับ
ครับ ครับ
พูดถึงไลฟ์และนักเขียนกลุ่มต่างๆเหล่านี้เมื่อเมื่อถูกถามถูกถูกถามเข้าไปในใจนะครับทั้งภายในภายนอกเขาจะแสดงออกมาว่า มันมีมันมีมิติมิติอันอันอันท่วมท้นล่ะบอกมิติอันท่วมท้นทางความรู้ความคิดปรัชญาเฉพาะชีวิตของตัวเองแล้วก็สร้างให้กับโลกทั้งหมดนะครับอันนี้หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ตัวแต่ว่าจริงๆแล้วท่านได้พูดออกมาเป็นสิ่งที่มีค่ามากเราภูมิใจมากนะครับที่นักเขียนแต่ละท่านได้แสดงทัศนคติแสดงอารมณ์แสดงความรู้สึกแสดงปฏิกิริยาอะไรต่างๆออกมาผ่านทั้งงานเขียนผ่านทั้งปฏิกิริยาของโลกผ่านทั้ง
ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่
แนวทางอะไรต่างๆสู่อนาคตต่อไปเรามองไม่เห็นอนาคตกันหรอกครับแต่นักเขียนเป็นคือคนที่มาก่อนการอยู่แล้ว
ใช่
พยายามจะพูดถึงสิ่งต่างๆที่ที่เราไม่เคยเห็นกันแต่เราได้เห็นในจินตภาพของเราจินตนาการของเรานะครับเพราะนั้นจินตนาการประสบการณ์และวิชาการมันจะอยู่ในตัวตนของนักเขียนแต่ละคนจินตนาการประสบการณ์และ
ครับ
วิชาการนะครับบางงานก็เป็นงานเชิงวิชาการวิชาการบางงานเป็นงานประสบการณ์ล้วนๆหลายคนนะครับที่เขียนจากประสบการณ์ล้วนๆที่เราคิดว่าโหเยี่ยมยอดมากประสบการณ์ของท่านช่างช่างช่างหนาแน่นงานอย่างของเรวัตพันพิพัฒน์อะไรพวกนี้เป็นงานเชิงประสบการณ์นะครับ
ครับ ใช่ๆ ถูกครับ ครับ ครับ ครับ
พี่วิทยาบุญยังในต่างๆเป็นงานเชิงประสบการณ์นี่เรายกตัวอย่างเป็นบางท่านนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
อาชีพแต่ละอาชีพเป็นตำรวจเป็นอะไรต่างๆก็มีประสบการณ์แม้แต่งานพาฝันเนี่ย
ครับ
มันก็แทรกประสบการณ์ทางการตัดสินใจการการแก้ปัญหาอะไรต่างๆออกมา
ใช่ ใช่ครับ
ลักษณะพวกนี้เป็นลักษณะที่ดีครับ แรกเริ่มสำหรับการทำรายการของเรา
ครับผม
หลายคนไม่แน่ใจแน่นอนผมเข้าใจเลยไม่เข้าใจนะครับหลายคนปฏิเสธนะครับปฏิเสธการให้สัมภาษณ์อาจารย์ต้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอ้นี่มันมันยังไงเราต้องพิสูจน์ตัวเองผมคิดอย่างนั้นพูดพูดพูดได้อย่างนี้แหละครับว่าเราต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
นักเขียนต้องมีหน้าที่ส่วนตน
ครับ
ผมคิดอย่างนี้
ครับ
เราก็ต้องมีหน้าที่ส่วนตนนะครับทุกคนย่อมมีภาระมีหน้าที่ส่วนตน เราก็ไม่ค่อยวางใจนะครับเขาก็ไม่ค่อยวางใจนะครับแต่ในที่สุดแล้วเมื่อเราสามารถสามารถเข้าใจหน้าที่ของแต่ละบุคคลความเป็นปัจเจกของแต่ละบุคคลเนี่ยมันจะค่อยๆขยาย
ครับ ใช่
ขยายความไว้เนื้อเชื่อใจครับ
ครับ
นะครับ เมื่อการเขียนมีความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันเมื่อภาวะการเขียนมีภาวะของความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันและเมื่อนักเขียนต่อนักเขียนมีความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันนะครับมันก็เป็นปรากฏการณ์ นอกเหนือจากการเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ออกมาจากลมหายใจของ
ใช่ครับ
คำพูด
ครับ
ลมหายใจของบทสนทนาลมหายใจของการร่ำระบายสิ่งที่ซ่อนลึกอยู่ภายใน
ครับ
นักเขียนจะเขียนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่หรือเขียนอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ซ่อนลึกอยู่ภายในนะครับ ผมพูดผมกล้าพูดว่าบางทีครอบครัวก็ไม่รู้
อืม
นะครับคนรักก็ยังไม่รู้ลูกหลานก็ยังไม่รู้นะครับว่าพ่อคิดอะไรแม่คิดอะไรแต่เมื่อปรากฏเป็นภาพของการการเขียนออกมาแล้วเนี่ยภาพพวกนี้มันขยายจากการเขียนไปสู่ภาพแสดง
ครับ ครับ
มันมีปรากฏการณ์ของการแสดงตัวละครบางตัว ตัวละครบางตัวเหตุการณ์บางเหตุการณ์กลายเป็นเหตุการณ์ที่ติดตรึงอยู่ในความรู้สึกของของคน เราดูสิ่งเหล่านี้เป็นเป็นเรื่องใหญ่นะครับถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ว่าเมื่อคุณสร้างปรากฏการณ์อะไรขึ้นมาปรากฏการณ์ภายในและภายนอกของเราให้มันกลายเป็นให้มันเป็นฉากแสดงที่สำคัญแล้วเนี่ย
ครับ
มันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่ติดตรึงและไม่ลืมมีมีมีคำพูดที่บอกว่าความจริงในชีวิตจริงเนี่ย ความจริงในชีวิตจริงมันสำคัญ มันสำคัญแน่นอนครับแต่ความจริงที่ปรากฏในภาพแสดงจากการเขียนต่างหากที่มันขยายจินตนาการของเรามันขยายโลกทัศน์และชีวทัศน์ของเราให้เปิดกว้างขึ้นเรากล้าที่จะเขียนนักเขียนกล้าที่จะเขียนสิ่งนั้นออกมาจะถูกหรือผิดไม่รู้แต่เขากล้าแสดงออกมาแล้ว
ครับ ใช่ใช่
ผมคิดว่าทัศนะหลากหลายในตรงนี้นะครับ มันโดดเด่นมาก
ครับ
ทัศนะของของนักเขียนท่านหนึ่งซึ่งเป็นตำรวจซึ่งเราเราเรารู้สึกดีมากหลายหลายคนไม่เห็นด้วยกับท่านที่บอกว่าท่านไม่เคยอ่านหนังสือเลย
ครับ
แต่ท่านเขียนหนังสือเยอะแยะ
ใช่ ใช่ๆ
ท่านเขียนหนังสือมากมายไม่เขียนจากอะไรครับหนังสือมันก็เขียนมาจากหัวใจของเรา
ครับ
นะครับจากการเรียนรู้ในบางส่วนแน่นอนครับในเชิงวิชาการนะครับเราเชิงวิชาการทางด้านวรรณกรรมเนี่ยมันอาจจะมีทฤษฎีอะไรมากมายมีเส้นทางของประวัติศาสตร์มากมาย
ครับ
การเรียนรู้ในสิ่งนั้นเป็นเป็นคุณประโยชน์แน่นอนแต่ถ้าคุณเจาะไปด้านใดด้านหนึ่งเฉพาะของมันเชี่ยวชาญด้านนี้มันก็ใช้ได้ครับสำหรับการเป็นนักเขียน
ใช่
ผมคิดว่าการเปิดกว้างลักษณะแบบนี้การเปิดกว้างทัศนะลักษณะแบบนี้การเปิดกว้างมิติของการทำงานแบบนี้ เรารับมันเรารับมันเพราะว่านักเขียนแต่ละคนมันเกิดขึ้นมาจากเบ้าหลอมไม่เหมือนกันนะครับในรายการ
ครับ ใช่ครับ
Shine A Light ของเราก็หวังถึงว่าโอ้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะมันจะมันจะปรากฏผลต่อไปในอนาคตเบื้องหน้า
ครับ
อาจารย์ต้นถามว่าอนาคตเราจะทำอะไรต่อไป
ใช่ครับ
ผมคิดว่า ในในปีกว่าที่ผ่านมานี่นะครับปีกว่าๆที่ผ่านมานี้เราเน้นไปที่ความเป็นปัจเจกบุคคลและ
ใช่ครับ
เน้นไปที่ความเป็นตัวตนน่ะเอเซนต้องจำเป็นต้องมีไอ้ความที่ต้องมีนะครับสาระมันต้องมีสาระของความเป็นตัวตนคุณคิดยังไงคุณเป็นอะไรคุณก้าวมาจากไหน
ใช่ ใช่
คุณประสบผลสำเร็จอย่างไรคุณประสบความล้มเหลวยังไงจะบอกกันไป
ครับ
อาชีพการเป็นนักเขียนในบ้านเรามันไม่มีนะครับเราต่างคนต่างประกอบอาชีพหลัก
ครับ
ผมเป็นครูหลายท่านเป็นเป็นข้าราชการหลายท่านเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับทำอย่างนี้
ครับ ครับ
ไม่ไม่มีอาชีพนักเขียนไม่มีคำว่า writer
ใช่
เป็นอาชีพ นะครับผมก็คิดว่าโอ้อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราในฐานะสมาคมนักเขียนนี่คงจะพยายามพิสูจน์ให้ได้เหมือนกับที่ผมไปจีนครับนักเขียนจีนเขากล้าติดคำว่า
ครับ
writer นักเขียนหลายๆประเทศเขาก็คิดว่าเขามีอาชีพเป็น
อืม
writer ใช่ไหม
ครับ
อย่างเราเดี๋ยวไปเขียนว่าเราเป็น writer เนี่ยคงยาก
ครับ
คงยากมากในประเทศทำไมถึงยากทั้งที่เราเป็นนักเขียนกันเรามีสมาคมนักเขียนมาห้าสิบกว่าปีแล้วด้วยซ้ำไปแล้วเขียนกันมาก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไป
ครับ ใช่
ผมถึงคิดว่าในโครงการต่อไปถ้าถ้าเรามีโอกาสได้ทำงานนี้ Shine A Light จะพูดถึงผลงานครับ
ครับ
ผลงานนะครับเราต้องเราต้องรู้ใช่ไหมอย่างวัดวรยางกูลมีผลงานอะไร
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับผลงานวัดเสียไปแล้วนะครับแต่นักเขียนที่ยังมีชีวิตอยู่ครับทำไมคุณคุณคุณวีรพรนิติประภา
ครับ ครับ
ถึงเขียนไส้เดือนตาบอดในเขาวงกต ทำไมถึงพูดถึงพุทธศักราชอัสดง
ครับ
พื้นฐานตรงนั้นมันมาจากจิตแหละ
อืม
มันมาจากภาวะเป็นประสบการณ์
ครับ
เป็นจินตนาการและเป็นวิชาการเฉพาะของคนละเป็นความความหมายเฉพาะของคน
ครับ
ผมว่าหนังสือแต่ละเล่มจะมีความหมายมากพลังแต่ละเล่มหรือพลังอาจจะมากกว่าหนึ่งเล่มซะด้วยซ้ำไปหนังสือกลุ่มนี้หมายถึงอะไรทำไมท่านกฤษณาอโศกสินถึงถึงเขียนงานแบบนี้ทั้งที่
ใช่ ใช่ครับ ครับ
คุณกฤษณาเขียนงานล้ำลึกนะครับเป็นโศกนาฏกรรมที่หมายถึงว่าถ้าตัวละครมันพลาดแล้วในชีวิตของ
ครับ
ของตัวละครตัวนั้นเธอหรือเขาจะไม่มีโอกาสกลับมา
ใช่
นี่สำคัญมากมันเป็นหลักของเทรเจดี้เป็นหลักของโศกนาฏกรรมโดยแท้พวกนี้สำคัญมากครับ
ครับ อืม ครับ
ทำไมคุณกฤษณาเขียนตะวันตกดิน
อืม
ใช่ไหมทำไมเขียนตะวันตกดินทำไมประชาคมถึงถึงเขียนเรื่องเกี่ยวกับทะเล
ทะเลใช่
ครับแล้วตอนนี้อย่างที่กำลังเขียนเล่มใหม่หมาป่าในมหาสมุทร
ครับ
มันพูดถึงอะไรบางอย่างผมยังสนใจหน้าชื่อเลยมหาหมาป่าในมหาสมุทร
ครับ ครับ
หมาป่าอาจจะเป็นความอหังการของตัวตนของเขาความภูมิใจอะไรของเขาต่างๆเหล่านี้เราจะเล่นเรื่องหนังสือแล้วครับหนังสือเฉพาะของแต่ละคนใช่ไหมครับเราก็รู้ว่าโอ้ชัยชนะของคนแพ้เป็นของเสนีสวพงศ์
ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับความลับของวรรณยาอะไรกลุ่มนี้เรารู้อยู่นะครับแหลไปข้างหน้าเป็นของศรีบุรพา
ครับ ครับ ใช่ครับ
เราอยากจะให้นักเขียนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้พูดถึงงานตัวเองบ้าง
ใช่ๆ
หลายคนไม่ได้พูดนะครับถ้าคุณไม่ได้รางวัลใหญ่ๆคุณไม่มีโอกาสได้พูดหรอกรางวัลนั้นคุณจะเป็นยังไงใช่ไหมครับแต่ตอนนี้คุณจะได้พูดถึงมันอาจจะเป็นหนังสือเล่มเล็กๆที่คนมองข้ามก็ได้อาจารย์ต้นว่าไหม
ครับ ใช่ใช่ ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่หนังสือเล่มใหญ่ที่ขายดีขายดีไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นหนังสือจากใจของคนคนเขียนแต่ถ้าถ้าถ้าหนังสือบางเล่มมันอยู่กับใจของคนมันสำคัญมากใจของผู้เขียนเนี่ยมันจะติดตรึงอยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้เป็นเป็นโครงการที่เราหวังว่า
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ อืม ครับ
นะครับสองร้อยสี่สิบท่านเนี่ยต้องมีหนังสือแน่นอน
มีมากกว่า หนึ่ง เล่มด้วยซ้ำนะครับใช่ครับ
มีมากกว่าหนึ่งเล่มแน่นอนครับแต่เล่มไหนหรือกลุ่มไหนที่ท่านรักท่านท่านว่ามันจะมีความหมายต่อโลกจริงๆเพราะหนังสือมันมันมันสามารถนักเขียนจบไปแล้วนักเขียนจบชีวิตไปแล้วนะครับแต่หนังสือมันอย่างซีเดลูนีเนี่ยก็ยังพูดถึงเทสผู้บริสุทธิ์ก็ยังมีการเอามาสร้างหนังกันมากมายนะครับเอ่ออย่างเนี้ยแนวรบตะวันตกเหตุการณ์ไม่เปลี่ยนแปลงยังมาเป็นหนังในปีนี้จะได้ออสการ์เอาในปีนี้
ใช่ ใช่ ครับ ครับผม ใช่ ครับ ครับ ใช่ อ๋อ
อะไรพวกนี้นะครับเราก็รู้สึกว่าโอ้มันสำคัญในตัวหนังสือเนี่ยมันมันสำคัญมันมีชีวิตอยู่ตลอดเวลาอันนี้นี่เป็นโครงการต่อไปนะครับสำหรับเราถ้าถ้าได้มีโอกาสทำงานสมาคมนักเขียนอีกผมถือว่านี่เป็นหน้าที่ส่วนตนของนักเขียนครับแล้วก็ลายลักษณ์อักษรของเราเนี่ยมันสร้างชีวิตต่อชีวิตให้กับกัน
ครับผม ครับ ใช่ ครับผม ครับ ครับ
นี่คือโครงการของพวกเรานะครับ
ครับผม
ต้องขอบคุณอาจารย์ต้นมากที่ทำงานตรงนี้อย่างหนักเราหวังว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยผมจะหาทุนสักก้อนเนี่ยจะจัดเทศกาลนักเขียนสองร้อยสี่สิบคนนี่แหละครับจัดเทศกาลเห็นทั้งภาพเห็นทั้งภาพความคิดเห็นทั้งภาพตัวตนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
และเราอาจจะได้มีการพูดคุยกัน
ครับ
อย่างถ่องแท้จริงๆจะเป็นงานใหญ่มากผมฝันว่าจะมีงานนี้มีหนังสือมีอะไรเล็กๆสักหน่อยที่จะได้ได้พูดถึงปูมประวัติของนักเขียนเหล่านี้ผมจะพูดถึงปูมประวัติในลักษณะว่าทำไมคุณถึงสร้างงานอย่างนี้ขึ้นมานะ
ครับ ครับ อืม
คุณมาเป็นนักเขียนได้ยังไงลักษณะแบบนี้ซึ่งซึ่งมันจะมีมิติที่ที่คมชัดในความเป็นชีวิตนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับผม โอ้ คุณผู้ฟังครับ ผมไม่อยากบอกว่าเทปสุดท้ายเนี่ย นี่แหละฮะ หัวใจของ Shine A Light เหมือนอย่างที่หลายคนถามผมว่าทำไมตั้งชื่อแบบนี้อาจารย์สกุลก็ได้บอกไว้แล้ว ความหมายของผม
ครับ
ผมได้ยินคำว่า Shine A Light ครั้งแรกเนี่ย ผมนึกถึงภาพมืดๆแล้วแล้วมีสปอตไลท์ส่องเข้าไปฮะ
เออใช่ใช่ครับมันเหมือนมันเหมือน
ท่านจะสังเกตว่าปกของรายการเนี่ยมีพัฒนาการนะฮะช่วงแรกเราก็ไดคัดรูปของนักเขียนกับปกหนังสือมาลงธรรมดา
ครับครับ <laughs>
แต่หลังมาเราเอานักเขียนไปไว้ในวงตรงนั้นก็คือเหมือนกับสปอตไลท์ที่ส่องเข้าไป
ครับครับ
เพื่อเห็นว่าในบรรณพิภพในโลกหนังสือเราเนี่ยมีนักเขียนอยู่เต็มไปหมด แล้วก็หลายๆคนอย่างที่อาจารย์ว่าครับมีนักเขียนในหลายๆแนวหลายๆกลุ่มสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา
ครับ ครับ
ถ้ามองไปมันก็เหมือนกับดงดอกไม้นะอาจารย์นะครับผมเรามีดอกไม้ทั้ง
ดงดอกไม้ครับครับ
สีสันหลากหลาย มีต้นเล็กต้นใหญ่ มีอะไรต่อมีอะไร ช่วยกันเสริมสร้างให้โลกหนังสือเรามีชีวิตชีวานะครับแต่งานเลี้ยงก็มีวันเลิกราครับคุณผู้ฟังครับ
ครับ <laughs>
โครงการนี้เนี่ยอายุนับถึงตอนนี้ก็ประมาณปีเศษๆเราได้รับความกรุณามากๆจากนักเขียนนักวิชาการบรรณาธิการ แล้วก็
ครับ
ทุกคนนะฮะที่มีส่วนร่วมในวงการหนังสือมานั่งพูดคุยกับเรานะครับ หลายท่านก็มีโครงการดีๆมาเล่าให้เราฟัง หลายท่านมีหนังสือออกใหม่ มีทั้งหนังสือที่กำลังจะออกหรือมีแนวคิดต่างๆมาพูดคุยกับเรา ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ให้เกียรติกับทางสมาคม ให้ความกรุณามาพูดคุยกันนะครับ รวมถึงที่ผ่านมาเราก็ได้พูดคุยกับอดีตนายกสมาคมหลายๆท่านด้วยก็ต้องถือว่าเป็นความกรุณาของท่านเหล่านั้นด้วยนะครับ
ครับครับ
วันนี้ก็ต้องบอกว่าเราจะขอหยุด หยุดสำหรับโครงการนี้ในวันนี้นะครับในวันที่
ครับครับ
สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อที่ปีต่อไปนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าเราได้ทำงานต่อ เราก็คงมีโครงการอย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ
คุณผู้ฟังครับ ตลอดเวลา สองร้อย กว่าเทปที่ผ่านมาเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่านักเขียนทุกท่านเนี่ยมีวรรคทองของตัวเองฮะ
อืม
ท่านอาจจะไม่รู้สึกว่าท่านกำลังพูดวรรคทอง แต่มันออกมาจากใจ มันออกมาเป็นธรรมชาตินะครับอาจารย์ครับ
นี่แหละครับผมเนื่องจากว่าจัดอยากจัดนิทรรศการ
ครับ
ครับในเดือนธันวาคมไอ้ยังเดือนพฤษภาคมนะครับในลักษณะอย่างนี้
ครับผม ครับ
แล้วก็นำไปถึง ความคิดที่ต่อไปในอนาคตอีกทีนะครับถ้าเราได้ทำงานตรงนี้
ครับ ครับ
ผมจะทำ composite art
ครับ
นะครับศิลปะร่วมวิวัฒน์คิดอย่างนั้นศิลปะร่วมหมายถึงว่า
อืม
เอ่อมันมันรวมหลายแขนงไงทั้งเขียนทั้งแสดงทั้งทั้งทั้งหลายหลายอย่างนะครับรวมกันเนี่ยศิลปะร่วมวิวัฒน์คือนักเขียนแต่ละคนเนี่ยบางทีอย่างอย่างคุณไก่
ครับ ครับ ครับ
ไก่มรดกใหม่หาไทยสินทุสินทุไทยเป็นนักการละครนะครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
เป็นนักการละครมันสามารถถ่ายทอดจากเรื่องเรื่องนึงถ่ายทอดออกมาเป็นหนังเป็นละครเป็นเป็นฉากแสดงอะไรต่างๆได้มากมายเนี่ยมันจะมันจะทำให้ศิลปะศิลปะแขนงต่างๆเนี่ยได้มารวมกันอยู่ตรงนี้โดยมีงานเขียนเนี่ยเป็นหลักเป็นแกนกลาง
ครับ ครับ
และขยายออกไปครับ
ดีครับ
ขยายออกไปนี่เป็นนัยยะสำคัญนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นนัยยะ composite art นี่มันเป็นมันเป็นมันศัพท์มันศัพท์สมัยใหม่สมัยใหม่ว่า ศิลปะต้องร่วมกันไม่ใช่ต่างคนต่างรู้เป็นคนทำทำละครคนเขียนไม่ฟังเพลง
ใช่ใช่
ไม่ได้อาจารย์ต้นเป็นคนเป็นนักดนตรี
ครับ
ฟังเพลงบางคนดูหนังอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวแล้วมันมันมันสามารถเชื่อมโยงกันได้ครับ
ครับ ใช่ ครับ
มันสามารถเชื่อมโยงกันได้นี่เป็นอนาคตของเรา
ครับ
ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอนาคตที่ไม่ไกลนักหรอกและเราก็สามารถทำได้ไม่ได้ฝันนะครับ
ครับผม
มันสามารถปฏิบัติได้จริงครับครับ
ครับ เราก็หวังอย่างนั้นครับอาจารย์ครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เราเดินทางจากจาก
ครับครับ
ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาจนถึงวันนี้เนี่ย สามสิบ ธันวาคมเนี่ยก็เรียกว่าปีเศษๆนะฮะเดินทางไกลไหมผมต้องผลิตรายการเพื่อที่จะขึ้น YouTube เนี่ยทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมีความสุขครับแรกๆก็เขินๆนะครับคุณผู้ฟังครับไปๆมามีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าเราได้พูดคุยกับนักเขียนซึ่งหลายๆท่านเนี่ยต้องบอกว่าถ้าในเวลาปกติเนี่ยเข้าถึงยากนะ
ครับ เข้าถึงยากครับเข้าถึงยากครับ
เข้าถึงยากแต่ว่าด้วยความกรุณาของหลายๆคนทั้งทีมงานเราด้วยนะครับทีมงานเราก็มีหลายคนมากเลยนะครับช่วยกันนะครับบางทีก็ช่วยติดต่อให้หรือให้เบอร์มาอาจารย์สกุลด้วยแล้วก็ทุกๆคนนะครับ
อ่าขอบคุณมากได้ได้
ช่วยกันต้องถือว่าเป็นแรงสนับสนุนภาษาเดี๋ยวนี้เขาใช้คำว่าลมใต้ปีกนะฮะ
ลมใต้ปีก
ก็ เป็นลมใต้
Wing Beneath My Wing
ปีกช่วยให้เราบินมาจนกระทั่งถึงวันนี้ครับผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบพระคุณอาจารย์สกุลขอบพระคุณทีมงานนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ที่ช่วยทำให้เรามาจนถึงวันนี้และจะร่วมกับเราต่อไปข้างหน้าที่สำคัญที่สุดครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยในรายการของเรานะครับและที่จะลืมไม่ได้คือขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเรานะครับมีคอมเมนต์ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ตรงนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ประเสริฐมากๆเป็นเรื่องที่ดีมากๆเป็นแรงใจให้กับคนทำงานนะครับผมในฐานะผู้ดำเนินรายการซึ่งเราอยู่ด้วยกันมาปีเศษนะครับผมก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ใจหายนิดๆนะฮะที่เราจะต้องยุติตรงนี้ไปแต่ไม่เป็นไรครับ
ครับ ครับ ครับมีครับ ปี ครับปีเศษ สักสักชั่วคราวครับ
ชั่วคราวครับเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในปีหน้าเพื่อที่จะทำงานกันให้ได้ตามวัตถุประสงค์ที่อาจารย์สกุลพูดไว้เมื่อกี้นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์สกุลอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอบคุณทีมงานขอบคุณนักเขียนและขอบคุณทุกคนที่ทำให้เรามาจนถึงวันนี้ได้สำหรับ
ครับ ครับ
Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมซึ่งเป็นรายการ podcast ของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยเนี่ยวันนี้เดินทางมาถึงจุดนี้ได้นะครับก็ต้องขอบพระคุณจริงๆและเราคงจะ ทำงานให้ดีขึ้นดีขึ้นต่อไปนะครับเพื่อนักเขียนนักอ่านและทุกคนที่อยู่ในวงการการเขียนนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอบพระคุณจริงๆเราจะหยุดซีซั่นนี้ไว้ที่วันนี้ในวันใกล้ๆวันสิ้นปีด้วยนะครับและเราจะเริ่มใหม่ในปีหน้านะครับสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอฝากความปรารถนาดีไปยังทุกท่านรักษาสุขภาพและขอให้มีความสุขอาจารย์จะกรุณาอวยพรปีใหม่ให้ด้วยเลยไหมครับ
ครับ ครับเราจะเริ่มซีซั่นใหม่ ครับครับ สุข ครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับมีพลังสร้างสรรค์นะครับมีสุขภาพที่ดี ในช่วงสมัยนี้ต้องบอกว่าสุขภาพที่ดีนะครับ
ครับ
ต้องมีสุขภาพที่ดีมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจครับแล้วก็ขอให้ และขอให้ความสุขเกิดกับทุกคนอย่างแท้จริงนะครับขอให้ท่าน ปลอดพ้นจากพยันตรายต่างๆนะครับและขอให้ ขอให้เราได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกัน
ครับ
ผมถือว่าการได้ฟังได้รับฟังซึ่งกันเป็นการทำงานร่วมกันนะครับเป็นการทำงานร่วมกันขอให้มีความสุขทุกท่านครับและขอบคุณและขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามรายการของเราแล้วก็ให้เกียรติสมาคมนักเขียนครับ
ครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ และวันนี้ผมต้องลาทุกท่านไปด้วยคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ พบกันใหม่ในซีซั่นหน้า สวัสดีครับ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ